สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game pogocat นะครับ เอ๊ะ ครั้งก่อนผมเอาแมวอะไรไปเล่นเนี่ย ต้องเอาแมวไททันดิ นี่ เต็มแม็กแล้วนะ ต้องเก็บนกให้ได้แปดตัวนะครับ จะเก็บได้หรือเปล่าเนี่ย ก็คือนกไอตัวขาวๆอะทุกคน พิกซี่นะครับ วิธีการเล่นก็แบบนี้เลย กระโดดไปให้พอ อ่า หายไปนานนะกับ game นี้ แต่ยังไม่ได้ลบนะครับ ยังคงเล่นต่อไปอีกนิดนึง เอาเล่นแก้เครียด มันก็ไม่ได้แก้เครียดนะหมายถึงว่าเอาไว้เล่นเพลินๆได้ครับ เวลาที่แบบรอพลังงานของ เอ้า <laughs> ยังไม่ทันไรเลย หกเมตร หกจุดสี่ เมตร เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งใจเล่นหน่อย เอามา คือจะ คือตอนนี้ผมเก็บของครบแล้วไง คือ game นี้มันจะโคกับ game The Battle Cats นะครับ ก็จะมีให้เราทำ quest เพื่อที่จะ ปลดล็อกของต่างๆนะครับ แต่ว่าของที่ดี มากๆเลยสำหรับ game นี้ก็คือแจก อาหารกระป๋องแมวนะครับ แล้วก็แจกตั๋วแลด้วยทุกคน แต่ผมใช้ไปหมดแล้วเรียบร้อย เออ ก็นั่นแหละครับ เราก็เลยมาเล่น game นี้แบบชิวๆนะทุกคน ชิวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย quest บอกว่าให้เราเก็บนกสีขาวเนี่ยให้ได้แปดตัวนะครับ ตอนนี้มีอยู่สองตัว แล้วมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ จำผมที่บอกครั้งก่อนโน้นเลยได้ไหมว่า ผมไปไกลสุดแค่ สามสิบสาม เมตรครับ แล้วก็ตุย รอบนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ ลองดูครับ ดึงดึง ตอนนี้มีนกสี่ตัว ขาดอีกสี่ตัวครับ มาครึ่งทางแล้ว จะทันจะได้หรือเปล่า อุ๊ย ไอ้นกพุ่งนี่ว่า อืม มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นอกจากมีนกพุ่งแล้วยังมีนก พิราบเวฟด้วยนะ บินไปแล้วนะ เห็นไหม นะ อ่ะ ค่อยๆไปครับ เกมนี้มีด่านเดียวนะ ด่านแบบนี้แหละ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนตัวกระโดดได้นะครับ หรือตัว character ของเรานั่นเองนะ ก็อย่างผมเอาแมวไททันมานะครับ ที่ตอนนี้กี่ตัวแล้วอะ หกเหรอ อืม <laughs> อีกตัวเดียวเองอะ จะได้ไหม ให้โอกาสอีกตาหนึ่ง <laughs> จะได้ไหม คือกลับมาให้หายคิดถึงนิดนึงครับ ระหว่างที่รอดูคลิป game The Battle Cats นะ ไปค่อยๆเล่นไป ดึง ดึง คือมีหลายคนถามว่าพี่ ทำไมช่องพี่ลงคลิปเยอะจังเลย อ่า ก็เอาไว้เป็นตัวเลือกให้กับพวกน้องๆได้ดูกันนี่แหละครับ เลือกดูได้ตามใจชอบเลย มีเวลาว่างตอนไหนก็แวะมาดูได้นะครับ ชอบเกมไหนก็ลองแวะดู พยายามจะทำให้มันได้หลายเกม แต่ว่าตอนเนี้ยแต่ละเกมที่ผมเล่นคือแบบเป็นเกมที่ไม่จบอะ ไม่มีวันจบอะ ดังนั้นก็เลยต้องหาพยายามหาเกมที่มันสามารถเล่นแล้วจบได้ครับ จบในที่นี้ก็คือจบเกมอะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ดึงดึงไป ค่อยๆย่องไปครับ นกตอนนี้มีสามตัวนะ อย่างที่บอกก็คือเราต้องให้ได้ทั้งหมด แปดตัวนะครับ ตอนนี้สี่ตัวละครึ่งทาง จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เฮ้ย เกือบ ระหว่างนั้นก็เก็บ จิวเวลรี่นะครับ เก็บ gem แล้วก็เก็บผลไม้ไปด้วย ผลไม้ให้แต้ม gem เอาไว้อัปเกรดแมวของเรานะครับ แต่ไม่สามารถวิวัฒน์ร่างได้นะ ว้าแย่จังเลย นกห้าตัวแล้วนะ ตัวที่หก อ่า อีกสองตัวครับ โอ้โห แล้ว อย่างที่บอกผม หืม เจ็ด เวฟที่สามสิบแล้ว เนี่ย ชอบตายตรงเนี้ย โอเค ได้ อืม ที่เก่าที่เดิมเลย พอ สุ่มดีกว่า แมวใหม่วันนี้ก็คือ เอ้ย โมเนโกะ โมเนโกะร่างธรรมดาเนาะ หมดแล้ว สุ่มไม่ได้ เฮ้ย แต่ว่าอัพทักษะได้นะ เราจะไปอัพตัวอะไรดีอะ แมวมังกรนี่คือทุกอย่างเท่ากันหมดเป๊ะ แมวไททัน อืม เฮ้ย ทำไมอันนี้มัน skill เยอะจังวะ แมวกังฟูเหรอ สกอร์ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย แมวดอก แมวดอกไม้ก็น่าสนใจ อือหือ องค์เมลจิ เอาองค์เมลจิไหม เฮ้ย เดี๋ยวรอบหน้าเล่นองค์เมลจิดีกว่ามั้ง อันนี้ชาแมน อ่า มีไม่เยอะนะครับ ยังไม่เห็นแมวตำนานนะ ไม่แน่ใจว่ามีทั้งหมดมีแมวกี่ตัวนะเกมนี้ ผมว่าเดี๋ยวผมกลับไปเอาแมวโอเมลจินั่นแหละดีแล้ว โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจมนุษย์คำสอนนี้บรรพบุรุษท่านสอนไว้ อย่าไปเปลืองเนื้อเปลืองตัวและเปลืองใจคิดดีๆก่อนที่จะเลือกใครมาเป็นแฟนเรา